กี่ยวกับเกมหน่อยสิว่ามันสนุกยังไงอะพี่อยากได้คลิปขึ้น
สนุกมากเลยครับทำให้
เกมทำอาหารอ่ะ
ยังไงนะพูดเลยพี่อัดคลิปอยู่
อ๋อ ก็คือทำให้เห็นภาพรวมของของใน อี อาร์ ครับก็คือไม่ได้มีแค่เราที่เป็นพยาบาลคือเราเราทำงานหนักมากๆแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราแบบเราเราเหนื่อยมากแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่แบบเราเราบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปมองมุมมุมนั้นแล้วก็แบบอ๋อจริงๆแล้วห้องแลบก็ยุ่งมากๆเหมือนกันก็ทำให้เข้าใจสหสาขาวิชาชีพมากขึ้นครับ
อ่า ฮะขอบคุณมากแล้วน้องคนอื่นๆที่เมื่อกี้บอกว่าอยากเอาเกมกลับไปเล่นแก้มือ
รูปแบบ
เฮ้ยจริงๆอยากเล่นมาก
ที่บ้านนี่คือไงนะ
จริงๆรูปแบบเกมรู้สึกว่ามันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็แบบเล่นง่ายวิธีการเล่นก็ค่อน
มากเลย
user friendly
ข้างที่จะเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วใช่ค่ะคือเหมือนแบบ
เข้าใจง่าย
สนุก
เออมันสนุกอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็เหมือนแบบพอมันเล่นเป็นทีมอะไรเงี้ยมันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ย
มีประโยชน์ด้วยป่ะนอกจากสนุก
มีประโยชน์ใช่ค่ะมีประโยชน์
โอเคถ้าให้ดาวน์โหลดฟรีเอ่อในมือถือแอปเนี้ยดาวน์โหลดไหม
มีประโยชน์ ดาวน์โหลดแน่นอนค่ะอาจารย์
ดาวน์โหลดแน่นอน
อย่างนั้น
แน่นอน
กำลังจะถามเลยค่ะว่าจะลงใน
เลยเหรอ
จะลง
ต้อง
แบบว่านี้ไหม
ใน iOS ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวต้องไปพัฒนา
ถ้ามีนี่กลับไปนี่นี่เล่น
ให้พี่ไปบอกทีมวิศวะก่อนนะ
เล่นทั้งปีเลยครับ
จะเอาไปโฆษณาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์นะ
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคขอบคุณมากจ้าโชคดีนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ครับพี่บอลครับ